สวัสดีครับ นี่คือ insight News เฮลั่น พระเอกดังออกมาโพสต์ภาพ พร้อมประกาศข่าวดีในรอบ สาม เดือน หลังบินไปต่างประเทศเพื่อทำสิ่งนี้ แฟนๆแห่ยินดีสนั่น เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มสุดหล่อมากความสามารถสำหรับเคนภูภูมิพงษ์ภานุ ซึ่งเจ้าตัวก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามผลงานอยู่ตลอดเวลา แต่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาประกาศพักงานในวงการ เพื่อที่จะบินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นคอร์สระยะสั้น สาม เดือน แต่เจ้าตัวก็ได้ออกมาอัปเดตภาพของตนเองให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆแห่ยินดี หลังจากที่เคนภูภูมิได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมเขียนข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า จบการศึกษา สาม เดือน ปีนี้ก็ได้ประสบการณ์ที่ดีอีกแล้ว ทั้งการเรียนที่เรารู้สึกพัฒนาขึ้น ความเข้าใจตัวเองก็เยอะขึ้น การตัดสินใจก็ดีขึ้น หลายครั้งที่หลายคนถามว่าไปแบบนี้แล้วได้อะไร จะบอกว่ามันได้อะไรเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะครับ ไม่ลองไม่รู้ ประสบการณ์มันเรียนรู้ จากการดูแค่ตาอย่างเดียวมันไม่ได้จริงๆ ต้องออกไปเจอด้วยตัวเอง เป็นสามเดือนที่ประทับใจจริงๆ ท่ามกลางแฟนๆ ที่ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ของหนุ่มเคนกันอย่างเนืองแน่น ไม่ว่าจะเป็นเก่งมากเพื่อน ใช่ค่ะ เรียนภาษาต่างประเทศมันสนุกมาก เก่งสุดๆ น่ารักมากค่ะ กลับมาได้แล้วเพื่อนคิดถึง Congratulation กลับมาได้แล้วค่ะเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ